สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องร้อนก่อนน้องฟ้าสอนครับ วันนี้เราจะมาเอาตัวรอดในป่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ <laughs> เดี๋ยวผมจะมาทำกระท่อมก่อนครับ เดี๋ยวผมจะมาทำกระท่อมก่อนนะ เดี๋ยวผมไปทำกระท่อมก่อน นี่ครับกระท่อมผมเป็นแบบนี้ครับ เป็นกระท่อมอ่าแบบอ่าสามเหลี่ยมครับ เป็นกระท่อมแบบนี้ครับ มีอยู่สามคนครับ มีนาเซ มีอานาเซ มีเฮกา และมีฮัมดานครับอ่าวันนี้เราจะมาทำคลิปเอาตัวรอดในป่านะอ่าผมจะหาผมจะมาหากินเอง แล้วก็เล่น แล้วก็สนุกมากเลยครับ ผมจะมานะครับเดี๋ยวครับ
เป็นที่สาบครับ
เดี๋ยวผมลองไปเข้าในนี่ครับ ขยับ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 
ลอยเลยครับ
ครับขยับขยับแล้วก็แล้วก็ผมจะมากินอะไรนะกินขนมเสร็จแล้วก็ไปไปอ่ากินขนมเสร็จแล้วก็ไปกินน้ำแล้วก็ก็นอนครับโอ้สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวผมอ่าไปตัดต่อกันครับ ผมจะมาไปก่อนครับ เดี๋ยวผมหากินก่อนครับก็เหรอนี่เหรออ่าเพื่อนผมกำลังไปเอาน้ำก่อนครับ เดี๋ยวผมรอน้ำก่อนครับขอโทษครับ เจอกันอ๋อเพื่อนผมกำลังเอาน้ำนะครับมุยะมุยะตัว
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเลยครับคุณไอ้
อ้าวมันได้แล้วครับ น้ำได้เลยครับ ผมจะกินน้ำก่อนครับอ๋อเข้าเข้าเข้า
ขนุน
เข้าเข้าเข้า
ขนมอันน้ำไปไหนครับเพื่อน
เข้า เข้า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 เดี๋ยวผม
เพื่อนไว้เพื่อนต้องจะมีตาเต่า
จะมาถึงเดี๋ยวผมกินน้ำของครับ เดี๋ยวผมกินน้ำ
ต้องจะมีลิปซ่า
กองครับอ๋อเดี๋ยวกูกูวะเดี๋ยวผมกินน้ำของครับ
เพื่อนผมกินน้ำครับ
เดี๋ยวผมกินน้ำ
เอาพี่ก็ตูเพื่อนบ้านผมครับ
ถ้าอ่าถ้าคนกดไลค์หนึ่งร้อยเอ้ยถ้าคนกดไลค์หนึ่งร้อยผมจะทำคลิปเอาตัวรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงในบ้านร้างนะครับอ๋อสวัสดีครับ ผมจะกินน้ำก่อนครับ
ลาโปมุฮัม
เอาเอาไหมน้ำเอาไหม
เอาดิ
อ๋อรอก่อน
มึงเอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้อร่อยผมไปหัว
โอ้
<laughs>
กูหมดเลย
อ่าอร่อยครับแต่ไม่ว่าที่ตัวซาซาลบุติกู อ่ะอ๋อพวกนี้จะกินน้ำก่อนนะ เดี๋ยวผม ย่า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  dengan bubu เมียอร่อย
อร่อย
อ๋ออร่อย
ดำว่าดีกว่า
นี่กินนะ อ่าได้กินน้ำแล้วครับ
ไม่เอา ขนุนไม่มีเลย สักทีบาทเลย ขนุนนะไปไหนไปซื้อ ถูกพ่อมึงดิ เอาเงินดิ แม่กูไม่ให้แล้ว
ทอนแดนใช่ครับผู้ชมครับ คนทอนแดนนะครับแบบนี้แหละอ๋อผมอ่าไม่ว่างแล้วครับผมแม่ผมกำลังตังมาผมจะเดี๋ยวโพเดี๋ยวเจอในคลิปหน้านะครับผมไปก่อนนะครับ